พี่รัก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 
อ่ะก็ลงไม่ได้เหมือนเดิมแหละ
กลัวเกินตายแล้ว ต้องใส่หนาน้องแล้ว มาแล้ว โยโยหิวหิวโยโฮโฮเฮเฮโยเจเอเอเอ สวัสดีดีดีครับผม SOMCHAI ELE ดาวมึงกินมันต้นถิกนี่นี่เลย ต้นไหน
เดี๋ยวมึงบอกว่า
อ๋อ อ๋อ อันนี้มีพี่รัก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  พี่รักพี่รัก พี่รัก พี่รักพี่รัก เอาหายมาคุณ เห็นขาไหมเห็นขาไหม เออโอ้โหปีกโอ้จุบด่างเลย เฮ้ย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 โอ้ไก่บนโอ้ต้นไก่ต้นไก่ต้นไก่
ทำงานมันก็แข็งเลย โทรศัพท์ไปได้ที่บอกไว้จะขอซีรีส์ตอนนี้บอก
มานี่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 พี่รัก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  พี่รัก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  เออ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  ไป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 
2
สาวหนึ่งสองสามไป โอ้ พี่รัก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  พี่รัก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  บะบะบะเลยบะเลยนะ โอ้ เจ้าเอาเต้นเต้นเต้น มานี่มานี่พี่รัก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  โอ้เตี้ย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  ลำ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  งานไม่ทำลำคนเดียวพี่น้อง อย่าเช็ค วับผับก็ผับครับโยโย่ ไอ้เซกจะซองแฟตไอ้ซองแฟตมาสั่น
เอาเป็ดทำไมเหรอ
วางจัดการเลยวางตีมันดิตีมันตีมัน เออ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  เฮ้ยเพดาบ
ไปไหน
ไข่มันนอนที่นอนมันมาเสียง
มา
หอมนะ
ไปใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวนึง
บอกคลิปได้สิมึง
อ่ะก็ลงไม่ได้มันเดินแหละ
กลัวเกินตายแล้ว ต้องไปหนาหนองแล้ว
Oh no!
โอ้ยบัวเป็นต้นวันคนเป็นต้นแล้ว นางนี้เลยเนี่ย เออไฟอะไรไฟ
ใส่ดาวไว้ลูก
เอาอันดีหรอ
โอ้เป็นต้นเลย
อะไรกี่เอ้ย
อุ้ยถอยใส่ดาวไว้ลูก
ไม่นอกบวน ต่อไปนอกอีก
ลำมวยเลย ไปมิ้นมาแล้ว
ต่อถูด้วย
อ้วน
เอาไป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 
ไฟดับ ไฟดับ ไฟมันดับเสียจากไหนล่ะพี่
ไปไปไป
วัด ไปทำไมมันติดลิขสิทธิ์เลย
โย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 เยอะเยอะ หิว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  ลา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 โลลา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 โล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 ลา เต้นคืนเนาะ โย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  คุณพ่อจะฟ้องเหมือน พ่อจะฟ้องเขานะ ทางมา นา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  เยอะเยอะเยอะ เเจอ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  ครับโยโยโยเฮลเฮลโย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  ไฟดับไฟดับ โอ้ ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย มาแล้ว โยโยหิวหิวโยเฮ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 โยโยเอเอเอ เยเย มามามา อ๋อเต็งห้าที่กลางนี่ เอื้อ เอื้อ เอื้อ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  เต้นเต้นเต้น ไป เต้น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  เจ็บไหม
เจ็บ เจ็บจริงเลย
เป็นไงเหมือนปะ โอ้โหเท่
ทีนี้ก็ฝากติดตามมาเริ่มใช้ช่องSOMCHAI ELEนะครับแล้วก็ พาแบบกระบาลน้อยมาเต้นรำระบำบำบ้างครับ สวัสดีครับ